มีนักฟุตบอลบางคนเกิดมาเพื่อวิ่งเร็วกว่าลม บางคนเกิดมาเพื่อยิงประตูที่โลกต้องจดจำ แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เกิดมาเพื่อทำให้เกมฟุตบอลละเมียดละไมจนกลายเป็นศิลปะ และหนึ่งในนั้นคือชายผู้ไม่เคยตะโกน ไม่เคยวิ่งไล่แบบบ้าคลั่ง แต่ทุกครั้งที่เท้าขวาของเขาสัมผัสลูกฟุตบอล โลกทั้งใบก็เหมือนหยุดหมุน เขาคืออันเดรีย ปีร์โล ปราชญ์แห่งลูกหนัง และปราชญ์แห่งไวน์ชั้นเลิศ ปีโลเกิดที่เมืองเฟลโร แคว้นลอมบาร์ดี เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ ครอบครัวของเขาทำธุรกิจเหล็กไม่ใช่ไวน์ แต่ตลอดชีวิตเขากลับเล่นฟุตบอลเหมือนซอมเมอริเย ที่คอยเลือกจ่ายบอลในจังหวะที่เหมาะสม จนหลังแขวนสตั๊ดเขาจึงหันหลังกลับไปทำไวน์จริงๆ เปิดไร่องุ่นและผลิตไวน์ในนาม พราตุมคอเล เหมือนไวน์ที่ถูกบ่มไว้นานหลายสิบปี ก่อนจะถูกเปิดขวดให้โลกรู้จัก ปีโลไม่ได้วิ่งเร็ว เขาไม่ใช่นักเตะที่เข้าปะทะหนักหน่วง แต่สิ่งที่เขามีคือจังหวะและเวลา เขาเล่นฟุตบอลเหมือนคนทำไวน์ รู้จักรอ รู้จักบ่ม รู้ว่าตอนไหนควรปล่อยรสชาติอะไร ในฟุตบอลโลก สองพันหก นัดชิงชนะเลิศกับทีมชาติฝรั่งเศส นาทีที่ สิบเก้า ปีโลเปิดเตะมุมให้มาโกมาเตรัสซี่ โหม่งตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ประตูนั้นเปลี่ยนเกม และสุดท้ายทีมชาติอิตาลีก็ได้แชมป์โลก เขาไม่ได้ยิง ไม่ได้เร่ง แต่เขาบ่มเกมจนทุกอย่างสุกงอมในจังหวะที่ใช่ ซอมเมริเยเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่าผู้เชี่ยวชาญด้านไวน์ รู้ว่าอาหารแบบไหนควรจับคู่กับไวน์แบบไหน ปีโลก็คือซอมเมริเยของฟุตบอล เขารู้ว่าจังหวะไหนต้องจ่ายบอลยาว สี่สิบ หลา จังหวะไหนควรจ่ายบอลสั้น ให้ทีมยังครองเกมอยู่ กัตตูโซเคยบอกไว้ว่า ถ้าผมคือแรงงาน ปีโลก็คือศิลปิน เหมือนคนที่ไม่จำเป็นต้องยกแก้วเองทุกครั้ง แค่เลือกไวน์ที่ใช่ แล้วทุกคนรอบโต๊ะก็จะดื่มกันอย่างมีความสุข ไวน์ที่ดียิ่งเก่ายิ่งทรงคุณค่า ฟุตบอลของปีโลก็เช่นกัน หลังอำลามิลานในปี สองพันสิบเอ็ด หลายคนคงคิดว่าเขาหมดแล้ว แต่ที่ยูเวนตุสเขากลับพิสูจน์ว่าความเก๋าคืออาวุธที่แท้จริง เขาพายูเว่คว้าสี่แชมป์เกาโช พร้อมทั้งคว้าแชมป์โคปป้าอิตาเลีย และซูเปอร์โคปป้าอีกหลายสมัย และในปี สองพันสิบห้า เขาพาทีมเข้าชิงถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เบอร์ลิน ตอนที่อายุมากขึ้น เขายิ่งนิ่ง ยิ่งลึก และยิ่งหอมหวาน เหมือนไวน์ที่ถูกบ่มในถังไม้โอ๊ตนานหลายสิบปี หลังแขวนสตั๊ดปีโลกลับไปยังบ้านเกิด และเริ่มลงทุนในสิ่งที่รัก เปิดไร่องุ่น และกลายเป็นผู้ผลิตไวน์จริงๆ ในนามพราตุมคอเล นี่คือการเชื่อมโยงชีวิตกับฟุตบอลอย่างสมบูรณ์ เพราะตลอดเส้นทาง เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลเหมือนนักรบ แต่เล่นเหมือนคนทำไวน์ที่รู้จักรอ รู้จักบ่ม และรู้จักเลือกเวลา ไวน์ที่ดีเมื่อดื่มหมดไปแล้ว รสชาติจะยังคงอยู่บนลิ้น และฟุตบอลของปีโลก็เป็นเช่นนั้น แม้เขาจะเลิกเล่นไปแล้ว แต่ทุกคนยังจำได้ว่ามีนักเตะคนหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องเร่ง ไม่จำเป็นต้องวิ่ง เพียงแค่จ่ายบอลในจังหวะที่ใช่ ก็ทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่งแล้ว เขาคืออันเดรีย ปีโล คือปราชญ์ไวน์ชั้นเลิศ ผู้เปลี่ยนฟุตบอลให้เป็นศิลปะที่ละเมียดที่สุด และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กดติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ เพราะเรื่องรอดในโลกที่โหดยังมีอีกเยอะมากที่ต้องเล่า